เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะ วันนี้เธอมาพร้อมกับเครื่องประดับนะคะ มูลค่า 108 ทองและเพชรมงกุฎทองคำ The Empress of the Phoenix Radiant Dominion ทองคำแท้ 99.99%ค่ะ ปิ่นทองคำก็เป็นงาน 99.9%ผลิตด้วยเทคนิคพิเศษ 5D มีเปลือกหอยมุกน้ำหนัก 99.40 กรัมนะคะ รวมไปถึงอัญมณีอันเลอค่าที่มีทั้งเพชรและทับทิมนั่นเองค่ะ ปรบมือดังๆให้กับ 108 ล้านบาทและคุณเบลล่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเบลล่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้คุณมาพร้อมกับความร่ำรวยเลอค่ามั่งคั่ง 108 ล้านบาทค่ะ
ถือว่ามันเป็นความมงคลนะคะ คือเปิดปีใหม่ปุ๊บเราได้ใส่เครื่องประดับอันเป็นมงคลแบบนี้เลย แล้วก็เขามีinspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยด้วยค่ะ ซึ่งมันสื่อถึงความเป็นสง่างามและสิริมงคลค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
สวยมากๆด้วยใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว่ากันว่าปีนี้ใครที่ได้มาที่ศูนย์การค้า Central Plaza โดยเฉพาะที่ Central World แห่งนี้ นอกเหนือจากจะเฮงเฮงๆในเรื่องของการงาน ว่ากันว่าในปีนี้จะมีโชคลาภแล้วก็เฮงมากในเรื่องของความรักด้วย ตรงนี้คุณเบลล่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือเบลคิดว่ามาที่เดียวครบจบค่ะ ใช่ก็เรียนเชิญด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีความสิริมงคลรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ รวมถึงช่วงตรุษจีนด้วยเนาะจ่ายไหว้เที่ยวที่เดียวครบจบค่ะ
ใช่ ที่เดียวครบจบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด lucky in game lucky in work แล้วก็ lucky in love อีกด้วย งั้น ตรุษจีนนี้ค่ะ วางแพลนหรือยังคะว่าจะทำอะไรบ้าง
ก็ความจริงยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดเอาไว้ แต่ก็กะว่าจะมาที่นี่แหละ เพราะว่าก็เห็นบอกว่ามันมีครบทุกอย่างด้วยก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะไหว้ไม่รู้ไปไหว้ที่ไหนมาไหว้ที่นี่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะงั้นตรุษจีนนี้นะคะ ให้อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงแฟนๆที่วันนี้มาให้กำลังใจสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ซินเจยุอีซินิควายเลอร์นะคะ ก็ค่ะขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปี คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะลำดับต่อไป สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ วันค่ะเรียนเชิญคุณปัญจรัตน์ทรัพย์พิรันกุลผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริษัท NGG Enterprise จำกัด เรียนเชิญคุณโชติกาอัครกิจโสภากุลท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และขอเรียนเชิญดรวิทย์กรุณาให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกับบนเวทีด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวค่ะช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไป รับฟรีอั่งเปาดีไซน์พิเศษ รับสิทธิ์และซื้อชุดชาม มหามงคลสุดพรีเมียม นอกเหนือจากนี้ยังรับเครดิตเงินคืน หรือรับบัตรของขวัญสูงสุด 17%หรือเลือกผ่อนชำระ 0%สูงสุด 10 เดือน เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ รับเพิ่ม 3,000 point